สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้ผมเลาะตลาดพื้นบ้านนะครับพาพี่น้องมาอยู่ตลาด เช้านะครับ สายหยุดนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่งครับเป็นตลาดน้อยๆนะครับแต่ว่า ผู้ซื้อหลายคนขายหลายครับแต่ว่าใส่เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับตลาดนี้นะครับ กสิมด ผู้ซื้อผู้ขายกติกลับบ้านเรียกว่าตลาดสายหยุดนะครับเพราะว่า สายมาสิหยุดนะครับเอาสิพาพี่น้องเบิ้ง เอา
ปลาซิว
สากแรกเบิ้งเจ้าของฟาร์มนี่แล้วก่อนนี่หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยังมาขายนะครับ
ได้กบได้ปลาได้หอยได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ได้กบได้ปลาอันอันอันซื้อฟาร์มว่างใดก็
ชัยมงคล
ชัยมงคลฟาร์มบ้านดอนอุ้มรั่ว
ค่ะข้าวโพดกับไปเลยค่ะ
อืมโอ้มีหมดทุกแนวเนาะ
อ่าช่วงนั้นขายข้าวโพดเพราะว่าเดือน้ข้าวโพดจะออกเดือน
เอามือนี่ โอ อืม
ธันวา
เดือนท่านว่า
จะเยอะ
อืม
มาเลยค่ะเยอะแยะ
บาทนี้มื้อนี้มาตลาดสายหยุด
วันนี้มาขาย
อำเภอกุฉินารายณ์ได้บักทั่วจากฟาร์มมา
จ้ะ
มัดละสิบบาทหมกปลาซิวจักบาทละครับ
หมกปลาซิวกับซิบค่ะหมกปลาซิวกับอยู่ในหน้าละ
อืมสิบบาทโอ้ยส่วนมากที่สิบหมกปลาซิวนี่เอาจากหน้าจากฟาร์มเฮาเลย อืม
ของอยู่หน้าทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเนาะครับป่านี่ก็แม่นเนาะ
เพราะว่าเราจะไม่ซื้อต่อใครมา
อืมนะครับเดี๋ยวบ่ได้ตัวเลยเอาจากฟาร์มเฮาหอยเชอรี่ก็มี
เจ็บอยู่หันละทุกวันเออ
ปลาห้าสิบบาทเด้อครับอันนี้ถุงละเศร้าเด้อหอยอันขมหอยหยังนี่เด้อเชอรี่ก็เศร้าบาทก็มี
หอยเวียนหอยจูบจ้า
เอาอันนี้หมดแล้วบ่
อันใดคะ
แมงจีซ้อนโอ้นึกว่ามันมึงว่าหมดแล้วอันนี้เป็นจีโปมนะครับเด้อ
ง่ายละค่ะง่ายง่ายมากค่ะ
เอาอันนี้มาจากฟาร์มเดียวกันบ่
จ้า
โอ้ฟาร์มเดียวกันบ่ครับนี่บ่อืมเอาฟาร์ม
จ้า
มาจากฟาร์มเดียวกันจีโปมเนาะนี่อันนี้ผู้ซื้อบ่ครับนี่ได้หยังแน่ขึ้นหลายแต่คุณแม่
จ้าฟาร์มเดียวนี่ละฟาร์มบันดอน ได้เยอะค่ะเดี๋ยวไปจองไปห่อข้าวต้มขายค่ะ
โอ้ได้เยอะเลย โอ้มันถือเนาะผักเนาะตลาดนี่เนาะอืมเอานี่นะครับอันนี้จากฟาร์มเดียวกันเนาะ
จ้า
จีซ้อนจีโปม
จ้านักร้องใต้ดินจ้าเขาเอิญ
อืมจีโปมโอ้อะไรก็ครับ
นักร้องใต้ดิน
อันนี้ อันนี้เอิ้นว่านักร้องใต้ดิน
แมนค่ะ
อืมจีโปมนี่นะ
แมนค่ะ
<laughs> ห้องอยู่ใต้ดิน
แมน
อันนี้นะครับจีโปมนะครับ
นักร้องใต้ดิน
นะครับ หรืออัน ผู้ขายเพิ่นว่านักร้องใต้ดินนะครับ <laughs> เอาเพิ่งได้ยินเด้อเอานี่ครับนี่ครับเอาผักห้าบาทสิบบาทเนาะซุ้มนี่เนาะ
ห้าบาทค่ะแม่ละพักพื้นบ้านเฮาค่ะคุณน่ะ
อืมห้าบาทเลยผัก ผักพื้นบ้านทั้งหมดได้จากฟาร์มเฮานี่แหละจากหัวจากสวนเฮา
จ้า
เอานี่เด้อเอาผู้ขายทั้งสองฟาร์มบ้านดอนอุ้มรั่วนะครับเด้อเอาตามฤดูกาลมีหมดอยู่นี่เด้อเอาขอบคุณหลายๆครับอืมโอ้ยแมงจีปวมนี่เหรออันจีซ้อนกับแม่นนะนี่
แม่นค่ะ
เอาจากฟาร์มเฮาคือกัน
แม่นเบิดจ้า
อืมเอาเศร้าบาทนึงนะ
แม่นค่ะจะแม่นถูก
อืมถูกๆเด้ออันนี้แมงจีซ้อนขัวแล้วนะครับเด้อ
จ้า
เอาเด้อของแม่ค้าเพิ่นด้วยกันเลยจากฟาร์มนะครับเด้อ
จ้าจ้านั่นปลาแห้งเพื่อนก็ขาย
นะครับอืม เอาปลาแห้งนี่ก็จากฟาร์มบ่ครับบ่
จ้า
โอ้ฟาร์มเดียวกันเนาะ
โอ้ยไว้น้องเดียวกันหน้าท้องเดียวกัน
จากหน้า โอ้หน้าทงเดียวกันสิมาจากหมองเดียวกันนะครับคือจากไรจากหน้าเนาะ
จ้า
เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ปลานี่จากไรจากหน้านะครับเด้อกบเขียดก็จากไรจากหน้าให้กันเนาะ มาหมองเดียวกัน อันนี้บ้านเดียวกันเด้อนี่อันเลี้ยงแถว
จ้า
เลี้ยงแถวใส่ลายอยู่นี่มาฟาร์มเดียวกัน หน้าเดียวกันเด้อครับเด้อ
นะ
โอ้โอ้หน้าติดกันกำลังซื้อขายอยู่ได้ยังนะครับ โอ้ซื้อเนี่ยไปใส่บาตรโอ้นะครับทำบุญทำบุญเอาเอาสาธุครับสาธุ อืมอันนี้ก็ห้าบาทสิบบาทบ่ครับบ่
จ้า
ฟาร์มเดียวกันบ่ครับ
ค่ะทุ่งนาเดียวกันนะจ้าทุ่งนาเดียวกัน
โอ้ทงหน้าเดียวกัน เอา แถวนี้ทงหน้าเดียวกันเด้อพูนเจ้าของฟาร์มอยู่หัวสุด <laughs> เอาเนี่ยครับ ปูจานเท่าไหร่แล้วครับนี่อยู่ทงหน้าเฮาเนาะปูเนาะ
จ้าปูจานละเศร้าค่ะ
จานเท่าไหร่แล้วครับ จานละเก้าบาทปูที่ ที่นึ่งแล้วเนาะ
จ้าปู
จากให้จากหน้าเนี่ยแหละเด้อเอาพี่น้องเด้อเอาถูกๆเลยจานละเก้าบาทเนาะ
จานละเศร้า
ห้าบาทสิบบาทถูกๆเอาแถวนี่เนี่ยที่ถูกนะครับเด้อเอาจากฟาร์มเดียวกันทั้งหมดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
หน้าต่อกันเด้อเอาหอยเท่าไหร่ครับหอยเก้าบาทบ่
เศร้าค่ะ
โอ้หอยเก้าบาทเด้อเอา เอานั่งเป็นแถวอยู่นี่นะหน้าธงเดียวกันเด้อเป็นฟาร์มเป็นฟาร์ม เอากำลังคุย
มันบ่มีเลยจ้า
กำลังเห็นหนัง
ใบแมงลักจ้า
โอ้ใบแมงลักเอาอยู่ฟาร์มเดียวกันเด้อโต๊ะเป็นแถวนี่เอา
บอกพระเจ้าแน่พี่น้องเดียวกัน
พี่น้องเดียวกันเนาะพี่น้องเดียวกันเด้อทั้งหมดเขาแถวไล่ซ่าอยู่นี่ อืมเอามานี่ละตลาดสายหยุดยามมื้อเช้า
เป็นอีน้อง
อืมขันจะกินมาเลยดิถูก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 ตลาดสายหยุดยามมื้อเช้า อันนี้นี่นี่หัวหน้าทีมนี่
แม่เดียวกันทั้งหมดนี่
เออ อืมแม่น
ข่อยเป็นน้องหมู่ข่อยเป็น
โอ้นะครับเป็นหัวหน้าทีม เอาจากบ้านดอนรั่วเด้อครับจากฟาร์มทงไฮทงหน้าเฮาเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับทั้งทั้งเด้อแม่ค้าทั้งทั้งหมดเด้อครับเด้อเอาตลาดสายหยุดมาเลยครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ แม่ค้าครับ อืมสวัสดีครับตลาดเช้าสายหยุดแต่เช้าเลยวันนี้ได้ปลาแดดเดียว นะครับแดดกำลังขึ้นพอดีด้วยครับอันนี้ปลาคอแดดเดียวสองร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ปลาจีนสองร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ปลาอีหยังก่อเพื่อน
กล้วยจ้า
ปลากล้วยนี่ห้าร้อยบ่ครับ
จ้า
ปลากล้วยมันหายากบ่ครับปลากล้วยมันแซ่บด้วยหน่อยๆเด้อได้ประโยชน์เนื้อหมูก็ห้าร้อยเนาะ
แห้งแล้วมันเบา
หมูแห้งเนาะนี่เนาะห้าร้อยคือกัน
จ้า
อืมเอาอันนี้ปลานี่เท่าไหร่ครับปลานี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทปลาสวายนะครับปลาผสม อืมปลาผสม
มาแต่เช้าแท้ค่ะ
อืม <laughs> โอ้ยคือมาสายแถวบาทนี่ องค์ลงองค์ลงมาละบาทนี่เอา เอาทางนี้เป็นหมูนะครับหมูสดเด้อเอา หมูสดหมูสดนี่ผู้ขาย
ขายก็คือเก่าจ้า
คือเก่าแต่ว่าเพิ่นว่าแม่ค้านี่ใจดีขนาดได้นี่ แม่ <laughs> แม่ค้าใจดีร้อยเท่าไหร่ก็ครับหมูเฮา ร้อยเศร้าเลยถึกๆเลยนะครับโอ้เนื้อหมูนี่งามขนาดได้เลยครับเอามีหมดเด้อนี่เด้อ เนื้อสันเนื้อหยังพี่น้องได้เครื่องในมีหมดนี่ครบทีมเลยเด้อ เอาครบสูตรครบสูตร อันนี้ก็แม่นของเฮาบ่ครับนี่บ่ผลิตภัณฑ์จากหมูสดนะครับเด้อนี่เด้อเอากำลังเลือกอยู่ อืมกำลังเลือกอยู่มีหมดนะครับนี่เป็นเป็นต้มบ่ครับนี่บ่
เป็นต้มเป็นพะโล้
อืมเป็นต้มเป็นพะโล้นะครับเอาเกี่ยวกับผลิตอ่าผลิตภัณฑ์จากหมูนะครับมาเลยนะครับตลาดเช้าสายหยุด อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ยังเป็นเช้านะครับร้อยยี่สิบบาทถือว่าถูก พี่น้องอยากได้มาเลยได้นี่นี่นี่ผู้ผู้ขายนะครับสดๆเลย นะครับผู้ขายกำลังกันเฮ็ดแดดด้วยนี่ครับอืม ลักษณะสำคัญหนึ่งสวยสองใจดี <laughs> สวยใจดี อืมเอาขอบคุณหลายๆเด้อนี่ร้อยยี่สิบบาทมาล้วนนี่ถูกถูก อืมนี่หมดนี่เอานี่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออืมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย อืมโอเคแม่ใหญ่สอน โอ้ขายดีขนาดเลยบาทนี่เอา
ตัวละแปดสิบ
ขายดีขนาดเด้อ
ใหญ่กบเลือกก็เลือกเอาเลย
ปาดปลาคอปาดเรียบร้อยแล้ว
เอาตัวไหน
ได้ยังแล้วครับปลาลดบ่ตลาด
ตัวน้อยสิจักบาท
กิโลเท่าไหร่ล่ะหรือบ่เป็นกิโลล่ะ
เอาตัวน้อย
เป็นกองเลย อืมอันนั้นปลาช่อนปลาช่อนตัวเท่าไหร่ครับปลาช่อน
เมื่อก่อนตัวละแปดสิบจ้า
อืมตัวละแปดสิบด้วยครับเอาขายดีเลยนี่จากบ้านนาโกบ่
บ้านบัวขาวนี่แหละค่ะ
โอ้บ้านบัวขาวเนาะอืมอ้าวบ้านบัวขาวบัวขาวเอามาเลยนะครับประเภทปลาเด้อถูกๆโอ้ขายดีเลยนี่ผู้ซื้อเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
อู้หัวไม่หอมลงไปเศร้า
<laughs> อ๋อแม่ค้าไปทางใดบนนอกบ้านนี่คือเห็นแต่โต๊ะบ้านนี่ยานาง ของผู้ใดครับยานางขอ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 งคุณแม่
ของข้าเจ้าค่ะผมของคุณยายบ้านนาโกค่ะ
เอา เป็นหยังคือมาสายเถอะเมื่อเนี่ย
สายอยู่ค่ะ
นอนกอดผัวอยู่จ้าหรือลูก
อ้าว
ไม่ลูกบอก
อย่าเว้าความจริงเลยแม
อย่าบอกค่วามจริงหลายบอก
นี่นี่นี่
คุณยาย
เยี่ยมมาประกันประกัน
โอ้จะบอกให้เนี่ยมันจะนั่งได้หยังมาเนี่ยมื่อนี่คือ
อัน
ว่าตัว
หน่อไม้จ้า
หน่อไม้หน่อไม้เอาหน่อไม้เนาะพริกพริกพริกของหน้าโกเฮาเนาะ
พริกจ้า ค่ะพริกสวนปลอดสารค่ะ
ของหน้าโกเฮา อืม จากสวนปลอดสาร
ค่ะ
อืมยานางสิบห้าบาทหรือสิบบาทนี่
สิบบาทค่ะ
อืมสิบบาทด้วยน้ำยานางเอานี่เราก็กำลังลงเครื่องมากครับ
บ่เห็นหน้าเห็นตาสวัสดี
มื้อ มื้อนี้มาสายจักหน่อยเด้อ
ป้าจ๋าบ่เห็นหน้าจะเชื่อ
เอากำลัง กำลังลงเครื่องมากำลังลงเครื่องมาเอา
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
จ้า
อืมคุณยาย
บ่เห็นหน้าจะเทือนหนากอมัน
เอาบอกครับบอก
มันบ่ค่อยได้มาแม่นบ่
บอกครับ
เทพ
เอากำลัง <laughs> กำลังคุยกันเด้อโดนโดนพ่อกันบอกคุณยาย
โดนโดนโดนพ่อกันเอื้อยน้องโดนโดนพ่อกันจ้า
อืมโดนโดนพ่อกันคุยกันเด้อ โอ้เอื้อยน้องกันเนาะครับคุณยายได้อะไรมาขายครับ
จ้า อันนี้มีอ่อมกบค่ะซุปขนุนค่ะอาหารฝรั่งค่ะอันนี้
โอ้
ลาบปลาดุกค่ะ
<laughs> อันนี้อ้อมอ้อมบักมี่
อ้อม อ้อมกบค่ะ
โอ้อ้อมกบ
อันนี้อาหารฝรั่งซุปบักมี่นี่ซุปบักมี่อาหารฝรั่ง
ใส่อาหารฝรั่งครับ โอ้ฮะซุปบักมี่นี่อาหารฝรั่งเนาะ
จ้า ลาบปลาดุกค่ะ
ลาบปลาดุกอาหารไผนี่
อาหารลาวๆ
อาหารเล่าๆแต่ว่ามีอาหารฝรั่งอันเดียวคือซุปบักมี่
จ้าคือซุปบักมีอาหารฝรั่ง
<laughs> ซุปบักมี่อาหารฝรั่งคุณยายขายที่ละจักบาทขึ้นไปแล้วครับ
ยี่สิบขึ้นไปค่ะ
สาวบาทขึ้นไปเด้อสาวบาทขึ้นไปเอามาเด้อพี่น้องอยากกินอาหารฝรั่งเด้อ
จ้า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 
อาหารฝรั่งคือซุปบักมี่อืมสาวบาทเด้อครับนี่แล้วออมกบเนาะเป็นตาแซ่บเลยนี่
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ออมกบใส่ผักกระแยงบ่คุณยาย
บอค่ะบ่ใจผู้ลางคนจะกับบอมักเลยพ่อจ้า
โอ้เขาบ่มักเนาะใส่หยังครับผักอีตูนี่บ่
ไปอีตูค่ะ
อืมผักอีตูหอมๆเลยเนาะ
กระบักลืมผัวค่ะ
โอ้ผักลืมผัว
ค่ะอันเหลือแต่ลืมเมียบ่น่ะมีมา
<laughs> บ่ครับผักลืมผัวอยู่ใส่เป็นแต่เอาไปกินแต่นี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายคุณยายขายดีเด้อขายดีครับ
นั่นแหละ จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาก
<laughs> เอาได้หยังแล้วมื้อนี้
จ้า ขอบคุณมากมากค่ะ
มาพี่ เอา <laughs> บ่อยากเข้าอันนี้ขนมคือเก่าเด้อครับเด้อขนมพวกมีทุนแนวเลยนี่เด้อเอาแซนด์วิชแซนด์เวิร์ดก็มีเอาพวกนี่แหละขายอยู่ตลาดสายหยุดสุดเช้า
จ้า
บ่ได้ขาดจักมื้อเด้อนี่
บ่ขาดจ้า
<laughs> มาตลอดเลยอยากกินขนมอยากได้หยังบักอือก็มีบาดนี่เปียงเท่าไหร่แล้วบักอือเฮา
เก้าบาทจ้า
เก้าบาทอันนี้เอามากินหรือมาขายนี่
มากินจ้า
เอามากินเด้อข้าวเช้าบ่ครับบ่
เต้าจ้า
<laughs> ข้าวเช้าเด้อเอาจากได้ขนมจากได้กระเทียมเอาอยู่ทางใต้ป้านบักอือคือหน่วยใหญ่แต่ว่ามันหมอนขิดบัดนี้เอ้า กิโลเท่าไหร่บักอือเฮา
โลละเก้าบาทจ้า
โลละสามบาทนี่แล้วขนมเด้อครับเด้อ เอาขนมเด้อครับมาตลอดทุกมื้อพี่น้องอยากกินมาเลยนี่แซนด์วิชก็มีเอา ขอบคุณหลายๆครับแม่ค้าครับแม่ค้าครับโอ้ยบักอืองามเนาะ
จ้า จ้า
เปียงเท่าไหร่ก่อนนี่
น้ำ เก้าบาทจ้า
โอ้ยถูกๆตัวนี่อืมถูกๆเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า จ้า
เอาเซิร์นแซ่บเด้อกินข้าวเด้อ
จ้าจ้าเชิญจ้าขอบคุณจ้า
<laughs> เอา อันนี้คือบักลีนฟ้าบ่ครับบ่
จ้า
โอ้ซูมือนี่อ่อนๆเนาะไปกินกับลาบกับป่นกับตำปลาแดกเด้แซ่บๆเผาไฟจักหน่อยเนาะ ขายหน่วยเท่าไหร่ล่ะครับนี่
หมดมีสามสิบจ้า
โอ้หมดนี่นะ
จ้า
เหมาไปเลย
จ้า
อืมโอ้ถือหน่วยแล้วเนี่ยเพิ่งใบตองก็มีเนาะ
จ้า
อืมนะครับอืมเอาคุณยายได้หยังแล้ว
สิบบาทจ้ามันนก
คุณยาย ใส่บาทบ่นี่บ่
จ้า
โอ้ไปใส่บาทได้กล้วยบ่ครับบ่
จ้า
อืมได้กล้วยเอาทำบุญคุณยายเอาสาธุครับสาธุ สาธุครับคุณยายเด้อ
จะเงืด
<laughs> เอาเป็นหยังคือเงินกัน
เงิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมันมีเปลือก
แม่นแม่นแม่น
มันมันกินแล้วมันบ่ได้อารมณ์น่ะแม่ค่ะ
อันนี้แม่นหยัง
มันมันนก
มันนกจ้า
โอ้มันแนวหายากตัวนี่
ค่ะ ค่ะแนวหายาก
หาน้ำดงน้ำปลา
หาน้ำพุพุ่นล่ะค่ะ
น้ำพุได้นี่โอ้ยนี่ธรรมชาติได้นี่ จักบาทแล้วครับมันนก
สิบบาทจ้า
เนี่ย
สิบบาทค่ะ
ปลูกได้นี่มันนกนี่ไปหามาแต่ปลาได้นี่เด้อก่อยก็มีบ่ครับนี่
บ่ค่ะมีแต่เห็ดขอไข่
โอ้ยขอไข่บ่นี่ จักดอกนี่ผมนึกว่ามันก่อยได้เด้อนี่โอ้ยนะครับเอาห้าบาทสิบบาทเด้อนี่เด้อถูกถูก คุณยายสวัสดีครับ
สิบบาทจ้า
คุณยายได้อะไรมาครับคุณยาย ได้ผัก อืมได้ผักเด้อครับเด้อเอาอันนี้แนวไหวสารก็มีเด้อครับเด้อเอาสิบบาทเด้อของคุณยาย
สิบดิ
ผักก็สิบบาทเด้อขายถูกๆครับตลาดสายหยุดเนี่ยมันเช้ามาเลยเด้อเด้อเอาขอบคุณหลายเด้อคุณยายเด้อ
จ้า
อืมนะครับคุณยายนี่ มาตลอดเลยเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
คุณยายมาตลอดเลยมาทุกมื้อเลย
คนเดียวก็มาเปิดหูเปิดตานะคะ
โอ้โอ้คุณยายอยู่ผู้เดียวบ่ โอ้มาตลาดได้เปิดหูเปิดตาได้คุยหมู่คุยพวกเนาะ
จ้า
มีความสุขครับเอา
ได้กระบวชในสิบห้าพรรษา
โอ้บอกครับอืมเอาละ <laughs> คุณยายให้รายละเอียดคักเลยเอามาเด้อครับเอาอุดหนุนคุณยายเด้อเอานะครับมาตลาดเพื่อ มาเห็นอ่าผู้คนหลายๆได้คุยได้อย่างมีความสุขครับเอาอันนี้คือ อ่าคุณยายนะครับอืมเอาวัดดีครับ
หมอแนะนำเลยว่าให้ต้องมาอยู่น้ำคนหลายๆมันเป็นโรคซึมเศร้าลูกหลานบ่อยู่นำแม่
เอาบอกครับ <laughs> โอ้วัดดีครับ เอากำลังมาบ่ครับนี่บอกกำลังเอาออกบ่
กำลังมากค่ะ
อ่ากำลังมาบักฟักเลยนี่กำลังซอยเลยครับเด้อนี่ฟัก แกงใส่ไก่เนาะบักฟักนี่เนาะ
พี่ก็มี
อืมแกงใส่ไก่แกงใส่ซี่โครงหมู ถุงตัวไหนเราบักฟักนี่
ถุงละยี่สิบค่ะนี่
เศร้าบาทเท่านั้นเด้อเอาเศร้าบาท ไหวก็มีไหวคือสิแม่นร้อยหนึ่งเนาะนี่เนาะ อืมอย่านางนี่คือสิแม่นห้าบาทสิบบาทน้ำอย่านางสิบบาทเด้อ
แค่บาทนี่แม่
อืมอืม
ยัง
ครบ
เออฟักฟักฟักเอา ฟักบักอือเด้อสิบบาทเศร้าบาทถูกถูกเด้อครับนี่เด้อ โอ้ยปูหน้าก็มีบ่นี่ถุงตัวไหนล่ะปูหน้านี่
ขาเกถุงละเก้าสามสิบบ่ไม่ใหญ่
ปูหน้าขายเจนี่บ่ อืมขายเจอยู่บ่ยาย เจ <laughs> กันบ่เจนี่คือบ่แม่นปูหน้าเนาะอืมเอาโอ้ขายดีกำลังขายดีเลยครับเอาผู้ซื้อกำลังมากครับตลาดสายหยุด เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเอามา ปูหน้าปูหน้านี่ขาเจเนาะยายเนาะ กันบ่ขาเจนี่บ่แม่นปูหน้า อืมเอานี่ครับของคุณยายเด้อเป็นรถเข็นเนื้อแห้งนะครับเด้อ เอาบักพริกจะมี นี่แล้วบักพริกเศร้าบาทเศร้าบาทเอา ผักแค่ก็มี เออนี่ขายดีเลยคุณยายเนื้อเนื้อแห้งนะครับแดดเดียวนะครับเด้อ เนื้อเนื้อแห้งแดดเดียวนี่หายากเด้อครับติดตากให้เด้อ
เป็นริ้วเป็นแพง
อืม อืมเป็นริ้วเป็นแผ่นก็มีเนาะคุณยายเนาะ เนื้อแห้งแดดเดียวนะครับบ่แม่นเครื่องแดดเนาะยาย <laughs> เอานี่กำลังซื้อนะครับเด้อ เอานี่ครับคุณยายขายดีเลยนี่มีเมื่อเด้อรถเข็นคันนี้เนี่ยเอาแต่ว่า นั่งเอกขึ้นเนื้อแห้งนี่แหละเนาะ อืมเอาขายดีคุณยายขอบคุณหลายครับ อืมขอบคุณหลายครับ ขายดีเลยโอ้บักแตงนี่เด้อครับเศร้าบาทเศร้าบาทบักแตงครับบักแตงแตงสร้างแตงสร้าง
บ่มีเงินหน่อย
เศร้าบาทเศร้าบาทอืมวัดดีละ ได้อย่างมาขายนะครับพวกผักทั้งหมดเนาะรถเข็นเฮาเนาะ อืมเป็นผักเริ่มจากบาทขึ้นไปละ
สิบบาท
โอ้สิบบาทขึ้นไปเด้อนี่กล้วยหวีเท่าไหร่ละกัน <laughs> สามสิบบาทโอ้นี่ครับนี่เบอร์เดอร์ของน้องเพิ่นนี่น้องนี่ครับหน้าตาสวยๆนี่แหละเนาะ มาสู้มือบ่ละ อืมทุกวันนะครับเด้อเอา นี่เมื่อครั้งนี่เป็นผักพื้นบ้านเด้อครับพวกข้าพวกอย่างนี่สิบบาทห้าบาทสิบบาทขึ้นไปครับ ผักบุ้งไม่เป็นแนวเปลี่ยนประโยชน์ทั้งหมดนี่นะครับผักบุ้งหน้าเนาะนี่ ผักบุ้งหน้าผักบุ้งแก้วนะครับนี่ครับผัก ผักไผ่มีประโยชน์ทั้งหมดนะครับเอาสิบบาทขึ้นไปเด้อ เอานี่ของน้องเพิ่นเด้อครับนี่เอา อันนี้ผู้ใดนี่มาขึ้นไปเอาเงินไปรถนี่ ฮะ คือใบเอาเงินไปเลยนี่ผู้ใดเลยเบิ่งกันนะออกกล้องอยู่บ่เลย <laughs> อันนี้คือเจ้าของตลาดนะครับสวัสดีครับ เจ้าของตลาดได้นี่เด้อ ยังมือเศร้ามายังดอกไม้ยางเอาเงินอย่างเดียว <laughs> เอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายเด้อตลาดสายหยุดครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่านี่ครับขายดีเลยเด้อนี่ครับเป็นพวกผักเด้อนี่เอาของน้องเพิ่นเอาขายดีสิบบาทครับ รถเข็นตลาดเช้าสายหยุดมีทุกวันนะครับเด้อ ทุกวันทุกวัน นี่บัดนี้แนวแซ่บเด้อบัดนี้เอานี่อาหารสำเร็จครับ โอ้บักโง่เหี่ยวหรือบักกระดิ่งนะครับสมซื้อแต่บิดแล้วเอวคือบักโง่เหี่ยว <laughs> ขายดีเลยครับขายดีแต่เช้าหนึ่งปลาใกล้เสมอแล้วเนาะ เอาพี่น้องอย่ามาสายนะครับเด้อมาสายนี่หมดได้สายหยุด <laughs> สมซื้อตลาด
สายแล้วก็หยุด
อืมนะครับนี่แล้วนี่หนึ่งปลากินกับเจียวนะครับเนาะ อันนี้เอิ้นเจียวหยังครับเจียวตาแดง
แก้วอันบองจ้า
โอ้เจียวบอมธรรมดาเนาะตำปลาแดกบ้านเฮานี่แหละเด้ออ้าวกินกับหนึ่งปลากับลวกแซ่บๆเลย อันนี้เป็นผัดหยังครับนี่
ผัดปลาดุกจ้า
โอ้ผัดปลาดุกเด้อ จักบาทไปครับสามสิบบ่
สามสิบค่ะ
อืมสามสิบจะนางเอกคือซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แซ่บเลย
<laughs> ซุปหน่อไม้นี่แซ่บเลยเด้อนี่ครับอืมของแม่ค้าเพิ่นเด้อซุปหน่อไม้นะครับอาหารอีสานบ้านเฮา อืมแซ่บๆเลยเด้อครับหอมๆเลยซุปหน่อไม้นะครับเด้อ อ่านี่ครับกำลังขายดีเลยเด้อนี่โอ้ขายดีเลยนี่ครับหมดแต่เช้าเลยเด้อนี่เด้อ อ่านี่มาทุกมื้อบ่ครับบ่ อืมมาทุกวันนะครับอ่าพี่น้องอยากกินเด้อพวกอาหารประเภทนี้แหละมาทุกวันขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆกำลังขายอยู่ครับ <laughs> หวัดดี แม่ค้าครับได้หยังมาขายนะครับมื้อนี้
เอ้ย
หอมหอมเป็นหยังผักกระแยง
ตักแง่ง
ผักกระแยง ผักกระแยง แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆจักบาทละผักกระแยง
ห้าบาท
ห้าบาทขึ้นไปกล้วยเลยครับ
กล้วยสิบห้า
สิบบาทหน่อไม้หน่อไม้
ประมาณ
อืมหน่อไม้เอ้า
หน่อไม้ไหล
นุดนุด เอาแม่ไม่เอาหน่อไม้นั่นล่ะ เอาบ่ เบิ่งอยู่กินให้เบิ่งแน่กิน <laughs> ว่านพ่อให้เบิ่งอยู่จะกินหยังอืมเอานี่นะครับแกงหน่อไม้เด้อ เอาไปแกงครับเท่าไรละเรา คุณคุณแม่
สามบาท
เท่าบาทหน่อไม้เนาะ
จ้ะ
เขาเอิ้นหน่อไม้
หน่อไม้ไหล
ไล่โอ้หน่อไม้ไล่เด้อครับเท่าบาทเอาไปแกงกันเลยเด้อแกงได้พักกันแย่งเนาะ
จ้ะ
เอาน้องนั่นก็มีข้าวสารน้ำเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาผู้ขายเด้อครับเด้อเอา
พักลืมโผนี่นะ
โอ้ผักผักยังก็
พักลืมโผ
เอาผักรูปผัว
จ้ะ
เอาไปเอาไปกินเถอะนี่
พักลืมโผลืมเม
<laughs> ผักลืมผัว
พักลืมโผลืมเม
เอาไปกินห้างเทียได้ได้ผู้ไม่ดิ
พักลืมโผลืมเม
เอาบอกครับบอกลืมเมียอยู่บอกครับ
จ้า
อืมเอาเป็นซื้อมันในซื้อเนาะ
จ้าซื้อมันพัก
มันแสบเนาะอืมกินจน
แซ่บ อ้อมใส่กบใส่ป่า
กินจนลืมกันออมใส่กบใส่ป่าเนาะเอาผู้ซื้อบ่ครับนั่นบ่
ซื้อข้าวสาร
โอ้ซื้อข้าวสารนะครับเอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย นี่คุณ ยายย่อมย่อมนี่ขายยังครับบาทนี่
ขายลาบไก่ค่ะ
ขายลาบไก่อย่างเดียว
ลาบไก่หนึ่งอีปู
โอ้ลาบไก่หนึ่งกี่โปม
หนึ่งอีปู
โอ้หนึ่งปู
จ้ะ
ลาบไก่หนึ่งปูอันนี้เป็นลาบไก่บ่
ลาบไก่
อืมคุณยายขายจักบาทขึ้นไปแล้ว
สามสิบ
สามสิบบาทได้ลาบไก่นี่ คุณยายเองถือว่าแซ่บด้วยครับเด้อเป็นฝีมือของคุณยายนี่โอ้ เป็นดั้งเดิมเนาะ
จ้ะ
แซ่บด้วยครับหอมๆเลยนี่
ลาบไก่อัน
อื ม
คาเผาคาใส่
ลาบใส่คาเผาคาเป็นสูตรดั้งเดิม
สูตรดำ
อืมแซ่บเลยเด้อครับเด้อนี่เด้อเอา พี่น้องอยากกินมาเลยเด้อนี่เด้อเอาสามสิบบาทเนาะ อืมสามสิบบาทเด้อครับเด้อเอานี่ครับ หนึ่งกระปูก็มี
เที่ยงเที่ยง เอาเหนียว
เศร้าบาทบนหนึ่งกระปูคุณยาย
จ้ะ
อืมเอาเอาเอามามามาครับกำลังจัดถุงเอาขอบคุณคุณยายเด้อ ขายดีครับขายดี โอ้ตะไคร่นะครับมางามแต่ตะไคร่นะ
ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเนี่ยมด มัดละห้าบาทอืมตะไคร่บ้านเฮา อยู่หน้าอยู่สวนเฮาปลูกเองได้นี่ครับอืม ปลอดสารพิษแน่นอนตะไคร่นี่เนาะบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังนะครับเด้อห้าบาทเท่านั้นนี่เออนะครับเด้อ
ค่ะกล้วยกระสิบบาทพ่อ
อืม สิบบาทสิบบาท
อ่า
บ่ได้แพงเลยห้าบาทเท่านั้น
จ้าแมน
นี่นะครับอืมเอาแม่ค้าเพิ่นวี่เวิบเวิบ <laughs> ฮ้อนบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้ผู้มาซื้อบ่ครับบ่
ค่ะค่ะลูกค้าซื้อกล้วยค่ะลูกค้าซื้อกล้วยค่ะ
โอ้ลูกค้าซื้อกล้วยเลยสิบบาท
ค่ะ
ถูกเลย
กล้วยปลอดสารค่ะ
ปลอดสารเลย
สารพิษค่ะ
อืมเอานี่ขาประจำผู้
อันนี้อยู่น้ำคันแท้อันนี้ก็อยู่น้ำในคันแท้ค่ะ
อืม คันแท่หน้าเฮาอันนี้ก็น้ำคันแท่หน้าปลอดสาร
จ้า
อืมบ่มีสารพิษด้วยครับเด้อฮ้อนขนาดบ่ครับบ่ วีบ่บาท <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับอืมขายดี เอาของคุณยายเป็นหยังครับนี่ปูบ่ปลา
ปลาจ้า
อืมจักบาทแล้วครับปลา ปลาบ้านปลาให้ปลาหน้าเฮานี่เนาะ
ปลาลงตรง
อืมปลาลงตรงลงสอนลงไส้บ้านเฮา อันนี้ก็บริสุทธิ์คือกันกับตะไคร่
ค่ะ
<laughs> บ่มีสารพิษนะครับเด้อหน่อไม้เข้มก็มีหน่อไม้ส้มเอา
ปลาลงสอนลง
นี่มันหยังแน่นอนตาบ่เห็นหุงบ่ได้ได้บักกะถินบ่ครับบ่
กระถิน
โอ้บักกะถินสิบบาทบ่ครับบ่อืมเอาอีสานบ้านเฮาเด้ออาหารพื้นบ้านเฮาแล้วถูกๆเลย อืมสิบบาทเอา
บาทจ้า
อันนี้โอ้หมากกันนั่นเนาะ หมากลิ้นฟ้าเนาะ ลิ้นฟ้าเด้อเอานี่ ของคุณยายทั้งสองบ่ครับบ่ โอ้คุณยายทั้งสองนะครับนี่มาซุมื้อเลย อยู่ประตูบ้านนี่ละมาเลยนะครับเด้อถูกถูกเลยมื้อนี้ โอ้อยากกินของถูกมาตลาดสายหยุด อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ถูกเลยนะครับเบิ่งแต่กล้วยได้สิบบาท ถูกเลย ซุปเปอร์ถูกเลยซุปเปอร์ถูกเลย โอ้ใส่บาท อันนี้เป็นหยังล่ะ
ปู
โอ้กระปูเนาะ
ปูนาค่ะ
กระปูนา ขาเกพร้อม กันขาบ่เกบ่เป็นปูนา ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
ละเศร้า
เก้าบาทของปูหน้าหาได้จากใครจากหน้านะครับเด้อเอาแบบบริสุทธิ์ผุดพองบ่มีอย่างเลยเป็นสดๆนี่แหละเนาะ อ่านี่ครับนี่เด้อ นี่นี่ของน้องเพิ่นเด้อผู้ขายแม่ค้านะครับเด้อเอา อันนี้เด้อเฮานี่นะครับเด้อ
เนื้อแห้งงัวค่ะ
โอ้เนื้อแห้งงัว มัดเท่าไหร่ล่ะครับ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทโอ้นั่นน่ะป้ายเมืองเกิ้งอยู่เนาะ
อ่า
โอ้ตาบ่ดีผมก็ได้ห้าสิบบาทเนาะเอาตลาดสายหยุดสู้เศร้าบ่ครับบ่
เข้าค่ะ
อืมสู้เศร้าเด้อครับเด้อ โอ้มาขายดีแต่ละบัดนี้ ขายดีขนาดเลยบัดนี้เอาผู้ซื้อนะครับมาซื้อ
เบิดละบักตัวอันนี้บัก
อืมขายดีขายดี
สูงแบบมันเบิดแบบมัน
อืม เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
พี่น้อย
ขอบคุณหลายๆครับ
อร่อยนะ
เออนี่เป็นกระเป๋าเนาะ อืมกระเป๋าเด้อ บ่มีแบรนด์มีหยังมันบ่
บ่มีค่ะ
บ่ผิดมันบ่ผมทายนี่
บ่มีค่ะบ่มี
บ่มีเนาะ ผมย่านจะไปทายออกแล้วมีแบรนด์นะนะ เอาถูกๆเด้อมาซุมื้อบ่ครับกระเป๋ากระเป๋าเด้อนี่เด้อ
เป็นบางมื้อ
มาเป็นบางมื้อกระเป๋าผ้ายกระเป๋ามีเมื่อห้าสิบบาทร้อยบาทร้อยห้าสิบแล้วแต่ขนาดเนาะ
ค่ะ
สูงสุดคือสองร้อยแปดสิบบักใหญ่ๆพุ่นละเนาะ โอ้จัมโบ้จัมโบ้อืมจัมโบ้ก็มีเด้อกระเป๋าครับกระเป๋าสวยๆอ้าวสุภาพสตรี สุภาพบุรุษก็ได้ครับร้อยบาทห้าเริ่มจะห้าสิบบาท อันนี้ซุปเปอร์จิ๋วเลยนี่ห้าสิบบาทเนาะ อืมห้าสิบบาทเด้อนี่เอาไปจนถึงสองร้อยแปดสิบเนาะ อืมมาเป็นบางวัน ตลาดเช้าสายหยุด อำเภอกุชิไลจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละอืมเอา ได้หยังมาคุณ
ใกล้บ้านจ้า
แม่ค้าไกลบ้านเลย
อ่า
อืมครับไกลบ้านตามขนาดเนาะ
จ้าร้อยห้าสิบจ้านี่
อืมร้อยห้าสิบ มีตับมีไตมีขาครบหมดครบอยู่นี่เด้อบ่ได้ออกไปใส่เด้อให้พี่น้องหมด
จ้า
เอาไปทิมแต่ขนเนาะ
จ้า
อืมนะครับเด้อเอาร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกตลาดเช้าสายหยุดมาเลยครับสู้มือบอกคุณแม่
จ้า
สู้วันนะครับทุกวันเด้อ อืมเอาขอบคุณหลายๆครับอันนี้ก็เป็นของเฮาบ่ครับนี่บ่
เท่าไหร่ล่ะไก่
โอ้มานำกันเลย
มาน้ำกันจ้า
มานำกันสักบาทแล้วครับนี่
อันนี้บ่จ้าอันนี้สิบบาทจ้า
สิบโอ้บักกระต่ายยังไงเนี่ยสิบบาทน่ะ
จ้า
ว้าหอยนี่ก็เศร้าบาท
เก้าบาทจ้า
อืมเศร้าบาทหอยขมบ้านเฮานี่เนาะ
จ้า
หาได้จากให้จากหน้านะครับเด้อเอาผมมีอย่าง <laughs> อันนี้มันหยังของเฮาบ่นี่
จ้า
เอาเอาตั๊กแตนทอดนี่นะเอาแนวแซ่บตัวนี่ หาจากให้จากหน้าคือกัน
จ้า
อืมไต้จากให้จากหน้าปลาจานเท่าไรละบาทนี่
ปลา
หานะครับจานละห้าสิบบาทเอา นี่แหละตั๊กแตนจักบาทก็ตั๊กแตนนี่
ห้าห้าสิบจ้า
อืมห้าสิบ ของพี่บ่ ของนี่หรือโอ้ของคุณบ่อืมนะครับเด้อเอาเอาเอานี่ครับ ถูกถูกเลยเด้อเนี่ยเอาตลาดเช้าสายหยุดตลาดเช้าสายหยุดมาเลยเอา อืมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อืมเอาเอาตลาดเช้าสายหยุด โอ้อันนี้ผู้ขายผักรถเข็นคันนี้แหละมีหมดคือกันเนาะหวัดดีครับหวัดดีครับ
ค่ะ
บักเขือเทศเริ่มจะสิบบาทขึ้นไปเนาะสิบบาท ขึ้นไปเอาบักแตงนี่เด้อเอาครบหมดอยู่นี่เด้อสิบบาทขึ้นไป สิบบาทขึ้นไป อืมเอาทุกอย่างเลย เอารถเข็นนี่แหละเนาะอืมเอาเอา นี่คือตลาดสายหยุดนะครับ ตลาดสายหยุดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เอาทุกเสาร์นะครับสีมีนะครับ เอาก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ